วันนี้เราจะแวะมาที่ร้านโจรสลัดนะครับ ได้รับคำเชิญจากน้องฝนนะครับ พี่ฝนของเด็กๆในส่วนของเลิศสกีนะครับ วันนี้น้องฝนบอกว่าจะให้โชว์ให้ชิม พิซซ่าทุเรียนนี่ปึ๊บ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 นี่คือด้านหน้าของร้านนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นโซนโจรสลัดที่เป็นด้านในของร้านนะครับ อุปกรณ์ กาแฟแล้วก็พวกอ่าค็อกเทลต่างๆเพียบครับ
ไก่
อันนี้นะครับอ่าพี่ฝนนะครับ
ได้ชิม
พี่ฝนจะทำอะไรให้ทานนะครับ
ทำกาแฟผลไม้ให้ทาน
กาแฟผลไม้อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
เดี๋ยวผมจะผสมผสานระหว่างบาริสต้ากับบาร์เทนเดอร์
อ๋อ นี
เข้ามาด้วยกัน
่
แต่ว่าจะเป็นกาแฟทั่วไปนั่นแหละ
มิก สรุปมันคือกาแฟใช่ไหมครับ
ไม่มีความหวานที่ได้คือได้ได้จากกาแฟที่เป็นผลไม้กับได้จากน้ำอ้อยค่ะ
อืม อืม
ตั้งหน่อยดิตรงนี้นะ
ได้ได้ได้
เราได้ความหวานจากกาแฟแล้วก็ความหวานจากน้ำอ้อย
อืม
พร้อมกับนมสดสดหอม
ว้าว
กลิ่นหอมของ cinnamon
เพิ่งเคยเห็นเลยนะครับเนี่ย
พร้อมเสิร์ฟ
อือหือ แก้วก็ยาวประมาณเมตรกว่าครับ
เก้าสิบเก้าสิบ
อ่าไหนครับสาธิตหน่อยครับ ยังไงนะครับ
ก็คือเราจะได้ทุกเลเวล
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เราได้ความหวานจากน้ำอ้อย
อืม
แล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วก็เลเวลกาแฟ
อืม
หวาน first แล้วก็มากาแฟแล้วก็มานมเราไม่จิ้ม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 ไม่จิ้มจิ้มเอานะ
จริงเหรอ เอางั้นเลยไหมเอาลองเลยไหมลองเลยไหมเนี่ย
เออ
ลองเลยไหม
อ่ะฮะเอาเลยครับพี่
ยังไงนะต้องดูดแล้วดึงขึ้นมา
อ่ะฮะพี่ย่อก่อนแล้วขึ้นไปทำยังไงก็ได้
ยังไงนะ ยังไงนะ
เช็คปอดลูกค้าด้วยก็คือถ้า
ยืดทีเดียวเลยเหรอ
สมมุติอ่าสมมุติว่าลูกค้าได้เลยพี่เขาจะฮะ
เนี่ยนะ แล้วยังไงนะ
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นยกขึ้นยกขึ้นด้วยยกยกยกหลอดขึ้นโอเคยกหลอดขึ้น พูดเดียวแปลว่าลูกค้าปอดยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ไม่ไม่สุดไม่สุด
ต้องให้อย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้โห อือหือ
แต่แต่พี่จะได้ทั้งเอ่อความหวานของน้ำอ้อยแล้วก็กาแฟ ที่เป็นเลเวลของมัน
อืม อ่าอร่อย
ใช่ไหม อ่า
ชื่นใจเลย
เราเราจะไม่ไม่จิ้มไม่ตำตำตำเหมือนคนเราจะตำให้มันรวมกันง่ายแต่ผลก็จะจะเป็นเทคนิคของผืลก็คืออยากให้ลูกค้าแล้วก็สนุกไปกับมันว่าเออตอนนี้ช่วงโควิดนะเช็คปอดลูกค้าก่อน
อ ม
ว่า
อืม
เออสามารถ สามารถทำได้ปื๊ดเดียวไหม
แล้วมันลงมาทิ่มลงไปไงเนี่ย
สุดไหม
จากที่เรามา หาเจ้าของร้านได้ชิม กาแฟอะไรนะครับกาแฟอะไรนะเมื่อกี้
กาแฟน้ำอ้อยโรบัสต้าคานิคุกกี้
กาแฟน้ำอ้อยดูดจากก้นแก้วขึ้นสู่ขึ้นสู่ปากแก้วซึ่งดูดไม่ไหวครับ
เดี๋ยวบอกอาจารย์ให้ก่อน
<laughs> แล้วก็เมนูไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคืออะไรนะครับ
พิซซ่าทุเรียนค่ะนี่ค่ะโอเค
พิซซ่าทุเรียนโอ้โห หอมด้วย
ทุเรียนหมอนทองค่ะเป็นเป็นหมอนหมอนเลยเน้นๆเลยค่ะ
เป็นหมอนหมอนเลยใช่ไหมครับ
เราเราเราไม่ใช่แบบเอาทุเรียนมาเป็นเนื้อนะคะเรา
อืม ครับ
ยกมาทั้งเม็ดเม็ดเม็ดใช่ค่ะ
เป็นหมอนหมอนเลยใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยว
อันนี้เป็น signature ของร้านเรานะคะสวยงามแต่ว่า
อืม
อืมอาจจะไม่ได้กินทั้งปีนะคะรีบๆมาทานนะคะ
ครับ อ๋อได้ได้ได้
ไม่งั้นพอหมดหน้าทุเรียนก็อาจจะหมด
<laughs> อาจจะหมดใช่ไหมครับ
ออเดอร์ออเดอร์เยอะ
อ๋อสั่งก่อนกี่วันครับเนี่ยเสือไทยกินเนี่ย
อ๋อตอนนี้สั่งได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยมีทุเรียนตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะเพราะว่าแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะช่วงนี้พี่ฝนจะลดลงมาเหลืออ่าถาดละสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม อืมไม่แพงนะสองร้อยห้าสิบเก้าเนาะนึกว่าสักสี่ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ทุเรียนเน้นๆนะคะ
อร่อย
อืม
ช่วงนี้นะทุเรียนค่ะ
อ
หน้าทุเรียนค่ะ
แต่หมด
ืม อ่าพี่ฝนมันมันทำยังไงครับพี่ฝนอย่างเงี้ยแบบเนี้ยครับไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
หอมจัง อันนี้ก็เราก็ นำทุเรียนเราทำ base มันก่อนก็คือแป้งเราพิซซ่าเราทำเองอยู่แล้วเรา
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นวดเองอยู่แล้วแล้วก็ base ตัวเนื้อกับเนื้อทุเรียนเนี่ยเราเลือกทุเรียนที่แก่จัด
จะจัดใช่ไหมครับ
แก่จัดเหลืองแล้วก็
อืม
มา ทำให้
เอาเอาเอาเม็ดออกมาค่ะ
ให้เป็นหมอนหมอนเลย
ค่ะ
อืมอันนี้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เอามารวมกันคือเป็นช่อๆเลยใช่ไหมเนี่ยเป็น
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ใช่เป็นหมอนเป็น
ภูเลยเนาะเนื้อเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งเม็ด
พูๆเลย
สองนี่หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดอย่างเงี้ยเลยค่ะอันนี้
หนึ่งเม็ดเลยนะโอ้โห
แล้วก็
ก็หนึ่งลูกนะคะ
โอ้โห
เป็น dessert เป็นของหวานค่ะ
อ
เนี่ยค่ะเป็นหนึ่งลูก
ืม
แล้วก็ราดด้วยคาราเมลนิดหน่อย
คาราเมลนิดนึงโอ้โห
ไม่ต้องตกแต่งเยอะเพราะทุเรียนเราอร่อย
อร่อย
หอมเลย
พิซซ่าอร่อย ธรรมชาติของมันอร่อยอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวต้องลองชิมเดี๋ยวต้องลองครับ
แต่ละจานจะเป็นแปดชิ้นนะคะ
อืม
โทษนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
นะครับ อ่าเลยจัดการให้หน่อยครับ
ขออนุญาตทำให้นะคะ เราจะหั่นมาแล้วนะคะแต่ว่ายัง
น่ากินมากเลยนะครับพิซซ่าทุเรียนเห็นไหมครับทุเรียนเป็นชิ้นๆเลยนะครับเราไม่ได้เอามาบดรวมกันแล้วทำเป็นอ่าผสมแป้งอันนี้คือแบบว่า
ใช่ค่ะอันนี้แป้งใช่ค่ะแป้งเราก็ทำวันต่อวันนะคะ
เน้นๆเลย อ่าครับ
เดี๋ยวพอเราเสร็จแล้ว
อืม
เนี่ย
พิซซ่าทุเรียนนะครับจากร้านโจรสลัดชุมพรครับดู ความน่ากินนะครับ เอาเลย
โอเค
ชึบชึบชึบ
Enjoy your pizza คะ
พี่จอยโยพิ่ซซ่าครับ
ค่ะค่ะ
ชึบชึบชึบ ชิมชิมชิม
ต้องกัดได้เลยค่ะพี่
ฮะยก
กัดเลยยกเลยยกเอามือยกกัดเลยค่ะ
ยังไงนะยกเลยใช่ไหม อย่างนี้เลยนะอ
ใช่ค่ะหันไปหาก็มันจะยืดนะ
ืม
เนี่ยยกเลยเนี่ย
อย่างนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ นะมันจะยืด อืม
อืมอร่อยอ่ะ ยอดหอมมากเลยอ่ะ เหมือนกินทุเรียนเลยอ่ะทุเรียนสดๆเลยก็ทุเรียนอ่ะเนาะ
อืม ใช่ค่ะมันก็เป็นทุเรียน
<laughs> อืม
แต่ของเราเป็นทุเรียนหมอนทองแท้ๆค่ะ
อืม
อืม
ปกติทุเรียนสุกอ่ะมันจะมันจะดูเละเนาะแต่บอกเป็นความเป็นพิซซ่าแล้วโอเคเนาะ เข้ากันเข้ามากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ทุเรียนเนี้ย
อืม
เป็นทุเรียนตัด
อืม
ฉะนั้นทุเรียนตัดถ้าสมมติว่าสุกก็ไม่ไม่เละ
ไม่เละใช่ไหมครับ
นะคะ อืม
อืม
อืมอืม
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยปกติผมไม่กินทุเรียนเละนะแต่พอมันมันมาอุ่นแล้วมันมาไปกับพิซซ่ามันกินได้นะนี่ถ้าเดี่ยวๆนี่กินไม่ได้เลยนะถ้าแบบเละๆอย่างเงี้ย
จริงเหรออร่อยเหรอ
อืม
อืม
อ่ะ
ยืดยืด
ชิ้นใหญ่เกินบอกแล้วให้แบ่งแปดแก้ว
แปดละ
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่
ให้แบ่งสิบหกแบ่ง
อืม
ห้าหก
สิบหก
เอาซีกละแปดว่างั้นเถอะอืม
อืม
ไม่ได้อวยไม่ได้อวย
อ่ะอร่อย
อร่อยจริงไม่ได้อวย
มันฝนชอบกินแต่กินไม่เยอะขอกินแค่
อืม
ขอกินแค่หายอยากแค่นั้นเอง
กินทุเรียนเดียวๆไปเยอะแล้ว
เออฝนกินเป็นอาหารเช้าอยู่แล้วไง
อืม ปกติราคาเท่าไหร่นะครับ
ปกตินะคะจะมี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะสตาร์ทนะคะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนเป็นช่วงโปรโมชั่นค่ะพี่ฝนให้ลดเหลือ
ครับ อืม ครับ
สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
อืม
ช่วงโปรนะคะช่วงนี้ต้องรีบมานะคะ
ทำเลย ครับ อร่อยจริงอร่อยจริง อืม